ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ครับป๋องอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็เสิร์ฟบรรยากาศนะครับ ในบรรยากาศเนาะ บรรยากาศดีขนาดครับผม ครับเดี๋ยวเราไปพบกับนะครับ ศิลปินครับ ที่เราจะไป ครับแสดงกันวันวันนี้ครับ เวลาตอนแรงนะ วันนี้ครับผมก็จะไปอันจังหวัดกำแพงเพชรครับ พี่กิ๊ฟสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ <laughs> มีสัมภาระของปองครับก็เป็นกระเป๋าเนาะ ครับกระเป๋าจัดเตรียมมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ มีชุดมีสูทครับนี่สูท
เนี่ย เนี่ย
ครับมีสูทมีชุดของปองครับผม
เออฮะ
ครับก็ไอสารมาแล้วครับเนาะ
เนี่ยเอาจอดเนี่ยตอนนี้นะตอนนี้เลย
ครับ อ่า พระเอกกำลังมาครับ พระเอกกำลังมา <laughs> ครับผม วันนี้อันครับ
เอากันแต่เช้าเลย
อยู่กับป้อวิทูลครับตอนแต่เช้าเลยครับ ศิลปินกลับมาครบแล้วครับ
อ่า อันนี้ผมไม่ได้เคย
ที่เราไปนั่นแหละที่เขาไปครั้งก่อน
ครับผมรถเกิดมาพอดีครับผม สวัสดีคนขับรถครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เราจะไปอันจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ
ครับผม
<laughs> รถก็มาพอดีครับเป็นรถตู้ครับ เนี่ย วันนี้เราจะไปรถตู้กัน ครับ
ร้านสูตรสูตรก็มาเลยอ่ะ
เอามาแล้วครับ ครับ วันนี้เราไปกับป้อวิทูลใจพรหมครับ นะแล้วก็พี่กิ๊ฟเนาะไอ้สันคนไอ้สันคนรอครับ <laughs> ครับเดี๋ยวไปจะขึ้นแล้วครับ นั่งหลังๆเนี่ย เนาะ ครับ
ป๋องไม่หลอกกันเลยบอกให้
<laughs> วันนี้เอาไปรถตู้กันนะครับ ผมจะนั่งหลังนี่ครับ เดินทางครับมุ่งสู่จังหวัดนะครับกำแพงเพชรครับ
Six hours later.
ตอนนี้ป๋องอยู่จังหวัดกำแพงเพชรครับ บรรยากาศดีครับผมคุณดูครับ ตะวันเนาะครับย้อนแสงครับภาพย้อนแสงหน่อยครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้ครับ ป๋องอยู่ริมแม่น้ำครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรครับเสิร์ฟบรรยากาศครับผม ด้านหน้าป๋องนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ เนาะ ตะวันก็จะตกดินนะครับ ตอนนี้ป๋องอยู่ในงานนะครับ ในงาน วันลอยกระทงครับ ป๋องพาเดินครับเดินชมบรรยากาศครับ เพื่อดูกระทงกันครับ กระทงกลางแม่น้ำครับสวยงามมากเลย ที่นี่คือจังหวัดกำแพงเพชรใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
คืนนี้ป๋องก็จะ มีการแสดงนะครับทีมงานวิทูลใจพรหมครับเพราะว่าป๋องอยู่กับทีมงานวิทูลใจพรหมครับ คืนนี้จะมีการแสดงอย่างก็ รอติดตามนะครับ มือกีตาร์นะ <laughs> เนี่ยครับ วันลอยกระทงเนาะ นี่มีเครื่องเสียงหน่อยเนาะมาดูเครื่องเสียงหน่อย ขอชุดใหญ่กว่านะเครื่องเสียงนี้ ไปกัดดีครับ ไฟแสงสีพร้อมครับเนาะ ไฟแสงสีพร้อมเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ เจ้าคำเจ้าคำ
<laughs> ครับไอสารเฮากวีเนาะครับเนี่ยครับผม <laughs> ศิลปินครับ แล้วก็พี่สาวเนาะ <laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับพี่ยุก็มาครับผม
โอ้ครับครับมาครับมาครับครับมาครับ
<laughs>
<laughs> มาครับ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 
ตะกี้ผมก็เดินไปเอวตำเนี่ยกะ
เออ ไปดูบรรยากาศครับเออชมบรรยากาศบ้านเปิ่น
ครับไปพอกระทงมาละกระทงใหญ่นะ
อืมบื้นลวดลอยตัวกระทงไปเลยเด้อ
ผมมา
คอยเคาะไงคอยเคาะลวดไฟเก่าๆไปด้วย
<laughs> คืนนี้ผมคงจะได้ฮ้องเพลงครับจัดหลายๆเพลงหน่อย ก็ ไม่ดูครับ คืนนี้จัดฮ้องเพลงหลายๆเพลงนะครับ
มีมานมนานที่เจ้าบ้านเขาตอบนานก็คือเห็ดถอบมันจะออกเป็นฤดูกาลช่วงพฤษภามิถุนามาเมินนานเป็นถูกสมบัติเจ้าบ้านได้ทั้งงานและเงินเห็ดถอบโอทอบเป็นของชอบหลายๆคนมันเป็นแก่นมนมนมีหากมีคนมาใจเห็ดถอบเนอะเห็ดถอบของแต่ถ้ามันแก่ตั้งในสีดำถ้าหากมันนุ่มผิวมันนุ่มขาวจวดกินลำเฮาควรจดควรจำกินแต่ก่อนลำกินเล่นก็เพลิน พบดังตอกตอบก็คือเห็ดถอบทุบทุบกรอบกรอบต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 บ ท่านเคยกินหรือยังของชอบคือเห็ดถอบที่อยู่บนดอยกันมาใหญ่แต่ว่าอร่อยกันมาน้อยอร่อยจัดลำมีวิตามินมันอยู่ในดินซอกหินดินดำเอาไม้งองอหรือเล็กขอขอไปเพาะประจำตั้งนอกดูดำแต่ตั้งในขาวจั่วลำดีขอจันยิงใจที่มุ่งหมายมากินของดีนี่ล่ะคือวิธีของลำของดีของเจ้าล้าน นา เห็ดทองเห็ดทอบคือคำตอบสุดท้ายทั่วทุกภาคของเมืองไทยกินกันได้ไม่ต้องเขิน อีสานเหนือใต้ภาคกลางไงอร่อยเหลือเกินส่งเสริมท่องเที่ยวคนมาเที่ยวได้ทั้งเพลิดเพลินแล้วยังพาเม็ดเงินเดินเข้ามาให้ชุมชน